สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับทุกคนตัวเองก็ได้มาอยู่กันในหน้าต่าง Roblox ทุกคนก็คงอาจจะรู้จักมันนี้กันเป็นอย่างดีเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนคือฮิตสุดๆมันฮิตมากนะครับทุกคนแต่ก่อนเนี่ยพอเต้ยถ่าย feed YouTube TikTok ปุ๊บจะเจอแต่ map เนี่ยทุกคนใน YouTube นะครับทุกคน a dusty trip ปัดขึ้นไป a dusty trip ปัดขึ้นไป a dusty trip ปัดขึ้นไปซึ่ง TikTok ก็คงไม่ต้องถามถึงนะครับทุกคนเจอเหมือนกันแต่ก่อนเนี่ยคนเล่นค่อนข้างเยอะวันหนึ่งเนี่ยคนเล่นเป็นล้านนะครับทุกคนเกือบสิบล้านเลยทุกคนร้อยล้านเลยก็ว่าได้แต่ว่าปัจจุบันมีคนเล่นอยู่ หนึ่งหมื่นคน อืม ปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับทุกคน ก็คือตอนนี้นะครับทุกคนตัวเองก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแบบ a dusty trip เท่าไหร่นะครับทุกคนทุกวันนี้ แต่ก็มีช่องอื่นบ้างนะครับทุกคนที่เข้าไปเล่นแล้วก็อัพคลิปลง อืม วันนี้นะครับทุกคนตัวเองก็จะมารื้อฟื้นความจำกันว่าเต้ยอาจจะสามารถจำวิธีกระบวนการเล่นมันได้อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเล่นกันเลยดีกว่าทำไมมาถึงกระตุกจังอะกระตุกจังอะทุกคน เต้ยเริ่มบอกแล้วครับทุกคน ตอนนี้นะเขาได้อัปเกรดเป็นเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับทุกคน เราเข้าไปเล่นกันดีกว่า เอาระดับ อ๋อ เฮ้ย map ใหม่ เอาดิครับ The Halloween อัปเดตใหม่ด้วยก็เอาสิครับผม มีคนเข้ามาเล่นอ้าว โอเค มีแล้วสามคนนะครับทุกคน ตอนนี้จะครบสี่คนหรือเปล่า แต่ว่าต้องครบแหละ อืม หรือไม่ครบก็ช่างมัน แต่ที่แน่ๆเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับทุกคน ไปเล่นกัน อืม หลอนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ต่อล้อรถกันดีกว่า เป็นรถหรูด้วย คันค่อนข้างที่จะยาวอยู่ อ่า เครื่องยนต์ก็อยู่ข้างๆเลย เขาอัปเดตใหม่ด้วยทุกคนก็ดีแล้ว ใส่อะไรเขาเรียกนี้ หม้อน้ำเหรอ ไม่อาจใช่ ตรงนี้ แล้วเครื่องยนต์นะไปรถคันนี้แล้วกัน มีเครื่องยนต์ไหม มี ต้องหาพวกน้ำมงน้ำมันปะ อันนี้ต้องตรงไหนอะมีเสียงขำด้วย โอ้ มีน้ำมันเยอะอยู่นะเนี่ย เราเก็บกันดีกว่าไหม เปิดก่อนแล้วกันจะได้เอาน้ำมันตุน เราต้องตุนน้ำมัน เอาใส่ไม่ได้วะ อ่ะ ใส่เข้าไป เขาหยิบปืนมาด้วยวะ พวกนายรอด้วย เรากำลังช่วยอันนี้อยู่ เขาน่าจะทิ้งเราไหมเนี่ย ไม่น่าทิ้งหรอก เอาปิด ใครเป็นคนขับอ่ะทีนี้ เราขับเองก็ได้ พร้อมยังอ่ะ น่าจะพร้อมแล้วนะ โอเค Who drive Who drive ใครขับเหรอ โอเค ปิดด้วย โอเค ไปกันเลย อือหือ ยังขับไปถึงไหนก็ชนแล้วเนี่ย เอา เอาเฮ้ย ทำไมไปไม่ได้ ติดอันนี้ อ๋อ เอาไปไม่ได้ เอาชิบหายแล้ว เอา อ้าว โอเค ได้แล้วได้แล้ว นายเข้ามาเร็ว แล้วมันเปิดไฟยังไงอะทุกคน ถ้าหากใครรู้วิธีการเปิดไฟก็บอกเต้ยด้วยนะครับทุกคน ทำไมเข้ามาไม่ได้อะเอ้ย มาได้เปล่า ขึ้นมาเร็ว โอเค อ้าว ดูจากรูปการวันนี้คงไม่น่าจะได้ไปละ โอ้ย ปัญหาเยอะจังวะ ไหนลองใหม่ดิ โอเคไปได้แล้ว โอเค โอ้โห มันทั้งม่วงแล้วก็มืดเหลือเกินขับตรงไปเหรอมันอยู่ในป่าเลยเนี่ย ชนแน่นอนนั่น โธ่ ยังขับไม่ทันถึงไหนเลยก็ชนซะแล้วปิดทางแล้วดูดูเพราะว่าเส้นทางมันไม่ยอมบอกว่าตอนนี้เราขับมากี่โลแล้วน่าจะต้องมาทางนี้นะ ทางนี้แหละ เดี๋ยว ไม่ใช่ละเอาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับนะครับทุกคนเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับอืม ดีนะที่เราสังเกตทันนะแล้วก็ดีด้วยที่เรามองเห็น ถ้ามองไม่เห็นก็ซีแงแล้วมันเปิดไฟยังไงทุกคนหวังว่าคงไม่เจออะไรนะ หรือไม่ก็เจอบ้านนี่แหละที่เราคิดว่า เออ อืม มันอยู่ในป่าทุกคนอืมปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับทุกคนแล้วเขาเนี่ยเพิ่งอัปเดตวันฮาโลวีนด้วยแล้วก็มีด่านฮาโลวีนอีกอีกด้วยอืมก็ดีนะป้ายอะไรเอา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 ชนเออเอาชนอีกชนอีกเอาไม่ชนไม่ชนอ้าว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  sorry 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 ในใจพวกเพื่อนก็คงบอกว่าฉันเกลียดนายเอา อะไรข้างบนปืนเหรอลองผลัดบ้างแล้วกันถ้าน้ำมันหมดแล้วก็เติมแล้วเราก็จะไม่ขับแล้ว อะ อันนี้อันนี้ต้องทำยังไง ต้องลงไหม ลงเลยนะหรือว่าเขาจะขับเอง เขาน่าจะเขาน่าจะขับเองนะครับทุกคนเจออะไรไหมขออนุญาตนะครับ ไม่เจออะไร อะไรอ่ะโชกเหรอเดี๋ยวลองดูตรงนี้ดิ กดกริ่งได้ป่ะ นายอย่าเพิ่งไป ไหวสวัสดีครับ อ๋อวันฮาโลวีนเขาก็จะมีการแจกลูกอมลูกอมด้วยขออนุญาตนะครับผมเฮ้ยข้าวของเต็มเลย เฮ้ยกล้ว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 ยเฮ้ยกล้วยหิวอืมกินก่อนแล้วกัน เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเพื่อนอย่าเพิ่งไป เราต้องดูบ้านหลังอื่นๆก่อน หลังนี้ดูได้ไหม น่าจะได้แหละมั้ง อืม เจอแม่มดซะด้วย ทำไงอ่ะทีนี้ เออ เติมมาไปกดเล่นมั่วซั่วเลย ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ยตายตายตาย เฮ้ยตายโชว์ว่ะไม่น่าจะได้รอดเอ้ยซอมบี้เฮ้ยปืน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 ยิงปืนปืนตายตายตายเอออีผีบ้า มาดิ ยิงได้ไหมวะนั่นเอาจมแล้ว ตายเถอะตายตายเออตายแล้ว ผีแมวว่าตัวนั้นยิง ตาย เอา ทำไมมันอยู่อย่างนั้น ยิง ตายเถอะ อืมเราจะตับเราจะตายก่อนนี่แหละประเด็นฮึบ อ้าวเต้ยอยู่คนเดียวเอาตายแล้วต้องพึ่งพาตัวเองแล้วแหละเอ้ย sorry sorry ขอโทษนะครับแม่มดคนแก่คนสวยเจอผีอีกอีกโถเอ้ยยอมตายดีกว่าโอ้โห เออตาย เออ ครั้งนี้ตาย อืมรู้สึกผิดอะไรที่ทำให้เพื่อนมาตายเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรอืม รู้สึกผิดเลยว่ะทำเพื่อนตาย อีกสักตาหนึงแล้วกันถ้าตายอีกก็จบไม่ต้องเล่นแล้วโอเค The Halloween Day เราก็ได้มาเล่นกับเพื่อนสองคนนะครับทุกคนรู้สึกมีรางสังหรณ์แปลกๆเหมือนเพื่อนจะทิ้งเราเว้ย อย่าทิ้งเรานะเว้ยเฮ้ย รอด้วย รอด้วยรอด้วยอึ๊บ เอา เฮ้ย ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยน้ำมันช่างมัน รถก็ยังประกอบไม่เสร็จเลยแล้วนารู้เปล่าว่าต้องไปทางไหนอะ เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวรู้สึกว่าวิวประตูก็ไม่มี อือหือ แปลกๆนะ อืมแต่ก็ผ่านมาได้ เอาเอาเอา รถเป็นอะไร <laughs> มันดูแปลกๆทุกคนมันเหมือนรถทรงเชงอะทุกคน แต่เองก็ไม่เข้าใจความหมายของรถทรงเชงนะครับเพียงว่าแปลความหมายมันแปลว่าอะไรแต่ก็ดีนะลมพัดเย็นดีไม่ต้องติดแอร์ <laughs> มันมีอะไรแฝงแฝงด่านฮาโลวีนมันก็ดีนะครับทุกคนแต่มันก็ ดูยังไม่ขนลุกเท่าไหร่นั่นไงมาถึงแล้วไปต่อเลยเร็วๆไปไปเร็ว เร็วไป ดูจากท่าทางเอ้ยเฮ้ยนั่นแหละนายขับไปต่อเลยนาย อย่าบอกนะว่านายจะเลี้ยวกลับอ่ะเฮ้ยไม่เอานายนายมาถูกทางแล้ว นายมาถูกทางแล้วแล้วนายจะเลี้ยวกลับทำไมเล่า นายมาถูกทางแล้วแล้วนายจะเลี้ยวกลับทำไมเขาจอดทำไมอ่ะเดี๋ยวต้องมีแม่มดชัวร์อาวงอาวุธเราเราเองก็ไม่มีลูกอมครับลูกอมอะไรไม่รู้กรวยเอากรวยมาทำไมวะเฮ้ยระเบิด เจอแม่มดก็เลยนะจะได้ระเบิดใส่มันได้อุ้ยคุณยายสวัสดีครับ ขอเข้าไปหน่อยนะครับผมอุ้ย โอ้ เสียงอะไรเนี่ย อือหือ กินก่อนของกินอ่านั่นไง มันโผล่มาแล้วเฮ้ยวิ่ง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 มีระเบิดป่ะระเบิดระเบิด เฮ้ยเอาดิเฮ้ยมานี่มานี่ มานี่มานี่ มันไม่ช่วยอะไรเลยวะ เฮ้ยเอาละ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  เท่านี้แหละ เออเอาเอาเอา เอาซวยเลยนี่ขนาดมาไกลขนาดนี้เนี่ยมาเล่นงานเราได้อีก อืมเอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว yes ถึงสักทีนึงเอา นายมารอเราอยู่ตรงนี้เองเหรอ เราวิ่งอ้อมจากนู่นมายันนี่อือ เออ อืมอีผีมันมาอีผีมันมาอีผีมันมาเอาปืนหายปืนร่วงเหรอเฮ้ย อืม เฮ้ย อืมชิบหายปืนหมดว้า และเราก็ตายพร้อมกับใบหน้าที่ตอนจัดฟันอยู่และร่างกายก็หายไปอืมบุยบุยตายแล้วบ๊ายบายครับทุกคนหวังว่าทุกคนก็คงชอบนะครับทุกคนกับคลิปนี้ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับถ้าหากใครคนไหนนะครับทุกคนที่อยากจะเล่นแบบนี้ตามเต้ยเนี่ยเดี๋ยวเต้ยเองก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับทุกคนทุกคนก็กดคลิกเข้ามาเล่นตามกันได้บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย